Your party time! Yeah. We trying to party time! Yeah. ボンバヘだ、ボンバヘだ、燃え出すような熱い魂。ボンバヘだ、いやボンバヘだ、無茶してした本当の俺を。ボンボンボンバヘだ、ボンボンボンバヘだ、ボンボンボンバヘだ、ボンボンボンバヘだ。 Every time 踊る夢が踊る今日リズムで Every time 叫ぶ心叫ぶ明日見捨てないと。ロジェに転がるダイヤモンド、磨く勇気が宝物だ。まみれ街に紛れ、まずは今宵ダンスもいいんじゃない。いいんじゃない。 Yeah, feel so good ベンベンパパンリズムサンデークレイジーと呼ばれてそれもグーラ愛よりグルーブの My life。 Every time love you いつでも want you 会いたい思いが Every time miss you 見つけて kiss you 募る夜は辛いかき消すためのダンス to dance。
บ่นพึมพำอยู่ได้น่ารำคาญจริงๆ เจ้างั่ง นี่
ย่า เจ้านี่
เสร็จแล้ว
ตอน ทำลายล้าง
สมแล้วจริงๆ ขนาดเราเองยังอ่านท่าไม้ตายนี้ไม่ออกเลย
ช่างเป็นผู้หญิงที่น่ารังเกียจจนเข้ากระดูกดำเลยจริงๆนะ แต่ว่า ตึกนี้น่ะ ถูกหน่วยหลักของคณะกรรมการปิดล้อมเอาไว้หมดแล้วไม่มีทางหนีไปได้หรอกนะ
เรื่องนั้นน่ะ ก็รู้ดีอยู่แล้วล่ะ วิธีการของพวกแกน่ะ เรารู้ดียิ่งกว่าใครซะอีก
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยสิรีบๆไปซะสิ ขวางหูขวางตาซะจริงๆ
ถึงไม่บอกก็ตั้งใจแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขอตอบแทนหนี้แค้นที่เจ้ามาตัดผมเราให้มันสั้นลงซะก่อนเลยนะ บาดเจ็บขนาดนั้นคงขยับไม่ได้สิให้เรียกคนมาช่วยมะ
นี่แก
การได้เห็นรุ่นพี่อิซูซุที่หลงไหลตอนกำลังเปลือยกายอยู่อย่างนี้ ทุกคนคงจะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ต้องดีใจแน่ๆเลยล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
ขนาดตัวเราเองยังดีใจมากเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวนะนี่ แบบนี้มันไม่ตลกหรอกนะยะจะบอกให้
ถ้างั้นก็ทำตามคำขอร้องของเราสักข้อแล้วกัน
ข้างนอกฟลอร์ในขณะนี้ที่ห้องน้ำหญิงชั้น 4 รองประธานอิซูซุกับนัตสึเมะมายะ ที่ทางเดินพนักงานชั้น 3 สังระกับเจ้าเด็กปีหนึ่งคนหนึ่ง ที่บันไดชั้น 9 หน้าทางออกดาดฟ้าหัวหน้าหน่วยที่ 3 ทากามิกับนัตสึเมะคนน้อง ทุกคนกำลังต่อสู้กันอยู่ครับ
งานนี้ อิซูซุเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด จะรออีกสัก10 นาทีก็แล้วกันครับ ถ้า10 นาทีแล้วอิซูซุยังไม่ลงมา เมื่อถึงตอนนั้น ฉันจะลงมือเอง
มีรายงานเท่านี้แหละครับ
ดีขอบใจมาก ไปได้แล้วแก
แหมแต่ว่ายอดไปเลยนะครับจัดการนัตสึเมะคนนั้นได้อย่างนี้นับว่าเยี่ยมจริงๆครับ
ช่างเถอะนะรีบๆไปสักทีสิ
สู้กันจนเสื้อผ้าขาดวิ่นขนาดนี้ อีกฝ่ายก็ต้องหลุดลุ่ยพอกันแน่ๆเลยอย่างนี้สงสัยจะ
ใครกันแน่ที่จะหลุดลุ่ยพอกัน
โอ้ไม่ไหวแล้ว
ต้องมาคอยรักษาเกียรติให้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องสบายเลยนะ
ไม่ต้องมายุ่งเลยนะ แล้วจากนี้ไปจะให้ทำยังไงต่อเลยยะ เขาได้ยินแล้วสินะดูเหมือนว่าท่านผู้นั้นก็จะมาถึงแล้วด้วยถึงจะแค่1 ใน 10,000พวกเธอก็ไม่มีทางเอาชนะเขาได้หรอกนะ
ที่เราอยากรู้น่ะ ตำแหน่งปัจจุบันของเจ้าหนูเท่านั้นเอง
เจ้าหนูเหรอ
ถึงจะลดการบาดเจ็บเหลือแค่ครึ่งเดียวได้ก็ตาม แต่ด้วยรอยแผลแบบนี้เราก็ต่อสู้เต็มที่ไม่ได้แน่ เจ้านั่นน่ะ เป็นไพ่ใบสุดท้ายของเรา ถึงแม้สถานการณ์จะชวนสิ้นหวังสักแค่ไหน เราก็เป็นหัวหน้าของเจ้าพวกนั้น ยังไงก็ต้องสร้างโอกาสเพื่อเอาชนะให้ได้
ยืนขึ้นสิ สังอาราแมสคนนี้จะทุ่มเททั้งกายและใจเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง คราวนี้เป็นตาของแกที่ต้องใช้ท่าไม้ตายโต้กลับฉันบ้าง
ช่วยไม่ได้นะ <laughs> จะอยู่เล่นด้วยสักหมัดก็แล้วกัน <laughs> ประมาณนี้สินะ มันยอดมากขนาดนี้เชียวเหรอ
จิตมังกรทันชินโก หรือถ้าให้สรุปก็คือวิชากำลังภายในท่าหนึ่ง เจ้าหนูตรงนี้มีอะไรอยู่ล่ะ
ไม่มีอะไรนี่
ต้องมีสิ เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวเราแล้วก็ตัวเจ้าด้วยนะ อากาศยังไงล่ะ ใช่แล้วโลกนั้นเต็มไปด้วยอากาศ วงกลมไม่ใช่การเคลื่อนไหวแต่เป็นพลัง วิชาต่อสู้ต่างๆในอดีตต่างก็ใช้วงกลมเป็นพื้นฐานและนำมาสร้างสรรค์เป็นเคล็ดวิชาก็ด้วยเหตุผลเพียงเท่านี้แหละ สิ่งสำคัญสำหรับท่าทะลวงหลังก็คือความสามารถในการเคลื่อนย้ายจุดพลังสรุปแล้วก็คือหากส่งพลังไปสู่จุดนั้นได้ดังต้องการไม่ว่าจะสู้กับใครก็ไม่หวั่นทั้งนั้นพลังแรงเหวี่ยงที่รวบรวมมาจากการเคลื่อนไหวเป็นวงกลมที่ได้ฝึกจะทำให้จิตแกร่งราวกับเข็มพร้อมกับก่อให้เกิดเป็นพลังงานมหาศาลอยู่ภายในกายและเมื่อมีการออกกำลังก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นลมปราณ
เขาถอนคำพูดเมื่อกี้จะได้ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ได้
เพื่อพร้อมปล่อยออกไปในทีเดียว
นี่มันพลังอะไรกันเนี่ย ที่ผ่านมาเคยต่อสู้กับคนที่ใช้ท่าแปลกๆมาก็หลายคนแล้ว แต่เพิ่งจะเคยเห็นท่าแบบนี้เป็นครั้งแรก
อ้าวมันยังไปไม่ถึงเหรอเนี่ย
พลาดเหรอเนี่ย ก็หมายความว่าเจ้านี่ยังใช้ท่านี้ไม่ได้
เจ้าบ้า เข้าใจผิดแล้ว เจ้าหนู ท่าที่เพิ่งฝึกได้มาแค่วันสองวันน่ะอย่าได้คิดว่าจะเอามาใช้กับเจ้าพวกนี้ ได้ทันทีนะ ยังไงซะวิชาการต่อสู้ก็เป็นแค่วิชาในการล้มคู่ต่อสู้เท่านั้น คนต้องเป็นผู้ควบคุมวิชา เจ้ามาถูกวิชาครอบงำแล้วมันจะได้อะไรล่ะ เจ้าหนูเจ้าเป็นใครกันแน่ เจ้ามีวิธีการต่อสู้ของตัวเจ้าเองไม่ใช่เหรอ ที่มาทุบประตูชมรมของเราคงไม่ใช่เพราะว่าอยากเป็นนักสู้หรอกนะ เส้นทางสู่ความแข็งแกร่งไม่ได้มีทางเดียวหรอก
จริงๆเลยไม่ว่าใครหน้าไหนๆไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะก็รู้ดีอยู่แล้วล่ะ ฉันน่ะไม่ใช่นักสู้ แค่นักเลงธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละ ฉันจะเก่งยิ่งกว่าพวกแกทุกคนทั้งๆที่ยังเป็นนักเลงอยู่นี่แหละ
ขอบใจนะซึเมะซะเถอะเจ้าเด็กปีหนึ่ง ถ้าหากแกมัวแต่ได้ใจจนลุ่มหลงอยู่กับท่านั้น และคิดใช้ท่านั้นอยู่อีกแล้วก็ ฉันก็จะหักแขนของแกเป็นท่อนๆไปเลย เพียงแค่คำพูดของนัตสึเมะก็ทำให้กลายเป็นศัตรูที่น่ากลัวขึ้นมาซะได้
ต่อไปก็ถึงตาแกแล้วล่ะเข้ามาได้เลย
นี่มัน นัตสึเมะขนาดไหล่หักและสาหัสไปทั้งตัว ยังจัดการกับเจ้าพวกนี้ซะเรียบตอนออกจากห้องน้ำอย่างนั้นเหรอ แบบนี้คงเทียบฉันไม่ไหวซะแล้วล่ะนะ
ขอโทษด้วยนะเจ้าหนู ที่เราทำได้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ จงเปิดทางซะ เจ้าหนู
ฮะ
เลิกคิดซะเถอะ ยังมีฉันที่เอาจริงอยู่เป็นคู่ต่อสู้อยู่นะ จงมุ่งจุดสนใจมาที่ฉันคนเดียวซะผู้ที่ละสายตาจากศัตรูที่อยู่ตรงหน้านั้นจะพบเพียงคำสองพยางค์สั้นๆว่าพ่ายแพ้เท่านั้นที่รออยู่อย่าให้เป็นการต่อสู้ที่ทำให้ฉันต้องผิดหวังเลยนะ
อ๋อ
นี่ เฮ้ย Rolling turn เฮ้ย
ฮะ เฮ้ย
เยอรมัน suplex
เดี๋ยว
ฮิต
เนี่ย
Jumping
แย่แล้ว
powerbomb
เจ้านี่ ทั้งที่ตัวใหญ่แต่ทำไมถึงรวดเร็วขนาดนี้ เอ้ยหน่อยนะอ้ออ้อ อ้อ เยอะอ้อ เออ
จาก Rolling turn ก็เป็นเยอรมัน suplex Jumping powerbomb แล้วสุดท้ายก็ Scorpion Deathlock นี่แหละคือซากา Special เด็กนี่ทั้งหลายอย่าได้เลียนแบบล่ะ
ติด เชือก
ไอ้ติดเชือกเหรอ ช่วยไม่ได้
อะไรกันเล่า นี่ ลงกดกันง่ายๆเลยนะเจ้าคลั่งมวยปล้ำ
มาแล้วหมัดขวาตรง
เฮ้ย
จับหมัดล็อกมันกลางอากาศนี่แหละ แย่แล้ว
ฮะโกหกนะ
เจ้าบ้า มันยังเร็วเกินไปนะ
รามาสัน powerbomb กำปั้นแหลกแล้วอย่างนั้นเหรอ
เยอะอ่ะ
กล้ามเนื้อของฉันไม่ใช่เกราะที่ไว้ป้องกันตัว แต่เป็นอาวุธที่มีไว้กำจัดศัตรู คนที่โจมตีใส่กล้ามเนื้อของฉันมีแต่จะได้รับความแรงที่โจมตีสะท้อนกลับคืนไป
ชั่วพริบตาที่เข้าปะทะกล้ามเนื้อก็ขยายตัวในฉับพลัน จนมีกำลังสะท้อนพลังของเจ้าหนูนั่นกลับไป แบบนี้ถึงจะใช้พลังทันชินโคก็ตามก็ไม่อาจส่งพลังผ่านเข้าไปในร่างกายได้ ในทางกลับกันท่านี้มีพลังอันรุนแรงยังทำอันตรายแก่มือขวาของเจ้าหนูนั่นอย่างหนักอีกด้วย เจ้านี่แข็งแกร่ง เป็นคู่ต่อสู้ที่เกินกว่ากำลังที่เจ้าหนูนั่นจะรับมือไหวละเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องยืนขึ้นมาหรอกนัตสึเมะ นอกจากจะมีบาดแผลเต็มตัวและยังไหล่หักอีกจะต่อสู้กับฉันอย่างเต็มที่ได้อย่างนั้นเหรอ คงต้องรอจัดศึกแก้มือหลังจากพักฟื้นสักเดือนหนึ่งละมั้ง ตัวเธอในตอนนี้ก็เหมือนกับตายไปแล้วนั่นเอง
เดี๋ยวสิ ยังสู้กันไม่จบเลยนะแก เฮ้ยอย่าเฮ้ย
ในตอนนี้เป้าหมายที่ได้รับแต่แรกก็แทบจะลุล่วงแล้ว
เฮ้ย อย่า
ที่เหลือก็แค่ทำตามคำสั่งของชายผู้นั้นนั่นคือทำลายแขนทั้งสองข้างของเจ้านี่ทิ้งซะ
อะไรนะ
นายเองก็นอนนับรอยเปื้อนบนเตียงโรงพยาบาลคู่กับริวสกิซะเถินนะ
เดี๋ยวก่อน สังกระ เราจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง
มันสายไปแล้ว
ฮะ
ย่า ฮะ อย่างนี้นี่เอง ดาดฟ้างั้นเหรอ บางทีตอนนี้ข้างล่าง การโจมตีของหน่วยหลักคณะกรรมการคงจะเริ่มขึ้นแล้วล่ะ แต่ ถึงเกิดบังเอิญหนีจากที่นี่ไปได้ก็ตามที่ชั้น3ก็ยังมีสังฆราอยู่ ถ้าหากไม่ไปอยู่กลุ่มใจรักมวยปล้ำแล้วก็คงจะอยู่ในตำแหน่งที่ทัดเทียมกับฉันและอิซุสุแล้วล่ะเป็นคนที่มีฝีมือจริงๆ ใช้มันซะ จะได้สงบใจได้
มาทำเป็นสุภาพบุรุษในเวลาที่ไม่เหมาะสมเลยนะ
ฉันมีความภูมิใจในฐานะที่เป็นนักสู้ไม่กี่คนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน ปกติแล้วก็ไม่ต้องการต่อสู้ยังไม่ยุติธรรมเหมือนในครั้งนี้หรอก แต่ว่าเพราะตาคู่นั้นของเธอนั่นแหละ ตราบใดที่ยังมีดวงตาเช่นนั้นอยู่ฉันก็ต้องสู้
ฉันเป็นภรรยาของท่านโซอิจิโร่ ฉันมั่นใจในตัวเขา เพื่อนๆชมรมจูเคน และก็ตัวฉันเอง ก็ไม่มีทางแพ้พวกแกอย่างเด็ดขาด
อะไรกัน
ทันชินโคเหรอ บ้านะในสภาพแบบนั้นจะปล่อยออกมาได้ยังไงกัน
น่าสมเพชจริงน่าสมเพชแกจริงๆเลย
บ้านะ ฉัน แพ้ในด้านกำลังให้กับเจ้าจิ๋วเนี่ยเหรอ
พลังแรงเบี่ยง ไม่ยอมปล่อยพลังแรงเบี่ยงอันมหาศาลที่เกิดจากทันชินโค แต่กลับเปลี่ยนให้เป็นพลังภายในร่างกายโดยตรงอย่างนั้นเหรอ มีวิธีใช้ทันชินโคแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เป็นเรื่องที่น่าสมเพชจริงๆเลย ทำเป็นพล่ามโน่นพล่ามนี่ฮะ ที่นายมาสู้กับฉันเนี่ย ที่แท้แล้วเพราะมีใครบางคนบังคับมาอย่างนั้นเหรอ ผู้ชายที่แข็งแกร่งอย่างแก ยอมเป็นให้คนอื่นคอยเชิดอย่างนี้เหรอ เสียชื่อลูกผู้ชายหมด
ฉัน
มวยปล้ำเหรอไม่อะฉันไม่สนใจหรอก จะให้นักสู้ไปเป็นพวกเล่นจำอวดอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก็ฆ่าซะหรอก
นายน่ะไม่รู้เลยเหรอ ที่โรงเรียนนี้น่ะถึงจะตั้งชมรมใหม่ขึ้นมาก็ตามก็ต้องถูกชมรมอื่นถล่มไปในทันทีอยู่ดีนั่นแหละ
ฉัน ขอบใจที่ให้ความร่วมมือการฝึกซ้อมมันเข้มงวดมากนะ
อาระคงนี่ตัวใหญ่จังเลยอะตอนเด็กๆกินอะไรเหรอ
ทำไมห้องชมรมถึงเป็นห้องน้ำชั้นปีหนึ่งล่ะ
ก็เพราะว่าเขายอมให้ใช้ที่นี่ในทีเดียวนี่ เดี๋ยวสิจะไปไหนอ่ะ
กลับบ้านอ่ะวันนี้เป็นวันขายเกมด้วย
เฮ้ยนี่ไงดูกล้ามฉันเด้
พูดอะไรกันของฉันต่างหากเราที่ยอดกว่าดี
พวกเราจะแข็งแกร่งได้เหมือนอย่างสังหาระคุงหรือเปล่านะ
แน่นอนสิ
เอ๊ะเอ๊ะ
จะมอบ โอกาสให้นายก็แล้วกัน
สำเร็จแล้ว
เพื่อการสร้างคณะกรรมการในอุดมคติของฉันแล้วจะขาดอำนาจอันยิ่งใหญ่ และบุคลากรชั้นยอดไปซะไม่ได้ หากสาบานว่าจะภักดีต่อคณะกรรมการแล้วก็ฉันจะรับประกันเรื่องงบและสถานที่ฝึกซ้อมให้ชมรมเอง แต่ถ้าปฏิเสธแล้วก็ คงจะไม่เสียเวลาเกลี้ยกล่อมโดยเปล่าประโยชน์หรอก แค่จะเกิดเรื่องโหดร้ายแบบในวันนี้ไปเรื่อยตลอด3 ปีแค่นั้นเอง จริงอยู่ที่นายแข็งแกร่งแต่ว่าทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับนายนั่นน่ะ ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับนายทุกคน
สังฆราช
ถ้าหากว่า แกรักษาสัญญาจริงๆแล้วก็ สังฆราชคนนี้ถึงต้องสลายเป็นผุยผงก็จะยอมทำเพื่อคณะกรรมการแต่ว่า ทั้งหมดก็เพื่อรักษากฎของโรงเรียนนี้และความปลอดภัยของสมาชิกชมรม ถึงจะยอมสยบให้กับกฎแต่ก็ไม่ยอมสยบให้กับนายหรอก ความพ่ายแพ้ของฉัน ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ของตัวฉันคนเดียว เพื่อคนอีกจำนวนมากฉัน จะยอมทรุดลงตรงนี้ไม่ได้ ฉัน
นี่เลิกรากันแค่นี้ดีไหม ที่จริงแล้วพวกเราเองก็ไม่อยากจะฆ่ากันไม่ใช่หรือยังไง การวิวาทกันภายใต้คำสั่งของคนอื่นเนี่ย มันก็มีแต่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายเซ็งกันไปซะเปล่าๆผู้ชายแบบนายเนี่ยต้องไว้ซัดกันแบบไม่ต้องคิดอะไรอยู่ในหัวเลยถึงจะดีนะ เรื่องนัดแก้มือเนี่ยจะรับนายไว้พิจารณาเป็นรายแรกเลย
เจ้าเด็กปีหนึ่ง มันก็ต้องแน่อยู่แล้ว ครั้งต่อไป ครั้งต่อไปฉันจะต้องชนะแน่นอน
<laughs>
นัตสึเมะ ถ้าหากเธอมีผู้ชายคนนี้อยู่ด้วยแล้วก็ ฉันก็คง คิดอิจฉาเธอจริงๆ
นี่
ฮะ
อะไรกันเนี่ยตัวเบาจังเลย
จะทำอะไรอ่ะ
เจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอ ถ้าหากว่าเธอเป็นอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็ฉันต้องถูกเจ้าทากายานางินั่นฆ่าแน่เลย ไปกันเถอะ นึกว่าจะได้แลกหมัดกันนิดหน่อยกลับกลายเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดไปซะได้ รู้หรือเปล่าว่ายายนั่นอยู่ที่ไหนอะ
รู้ แต่ว่า ผู้ชายคนนี้ทำไมถึงเติบโตได้อย่างน่ากลัวขนาดนี้กันนะ ไม่นึกเลยว่าจะใช้ทันชินโคที่ต้องมีปราณมหาศาลติดกันโดยไม่ต้องพักแบบนี้ได้นะ นี่หรือคือพลังส่วนหนึ่งจากสายเลือดของเจ้านี่นะ
10 นาทีแล้ว ได้เวลาแล้ว
อย่างน้อยก็หมดแล้วสินะ บ๊อบนายยืนไหวไหม
เออ โอ้
เยกิจังไปอยู่ที่ไหนแล้วล่ะ
กลัววิ่งหนีไม่ทันก็เลยเอาซ่อนไว้ในล็อกเกอร์ข้างหลังฉันนี่แหละ
คราวหน้าถ้าทำเรื่องไม่เข้าท่าแบบนี้อีกแล้วก็เราเลิกกันทันทีเลยนะ
Sorry
ถึงตัวฉันจะปลอดภัยก็ตามเถอะ แต่ถ้าบ๊อบเจ็บหนักมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาอยู่ดีนั่นแหละเจ้าบ้า
เบาเบาโอ้ย โทษที
มีอะไรเหรอ
ถึงจะเป็นผู้ชายที่เล่นงานคน80 คนได้ด้วยมือเปล่าก็ตามก็ยังมีส่วนที่ฝึกกันไม่ได้อยู่นะ
ท่าทางคงจะเจ็บมากแล้วสินะหน้าเขียวเลยอ่ะ
ว่าแต่พวกโซจิโร่ล่ะ
ไม่รู้สิ แต่ว่าคงจะปลอดภัยกันดี ฉันจะรอทั้งสามคนกลับมาเอง พวกนายหนีไปเถอะ
หมายความว่าฉันเป็นตัวถ่วง แต่โซจิโร่เป็นที่พึ่งได้อย่างนั้นสินะ
อีกไม่นานนายเองก็จะเก่งขึ้นเหมือนกันฉันขอรับประกันเลย แต่ตอนนี้หนีไปก่อนเถอะ ขอโทษด้วยนะ
อะไรกันยังเจ็บอยู่อีกเหรอ
จุก
แต่ว่า ทั้งหมดนี่ฝีมือคนคนเดียวจริงๆเหรอเนี่ย ตอนนี้ความห่างชั้นระหว่างเรากับผู้ชายคนนี้มันมีอยู่ขนาดไหนกันเนี่ยแล้วความห่างชั้นระหว่างเรากับโซจิโร่ล่ะ
ถ้าในวันนี้ เป็นวันที่อดีตกับอนาคตเชื่อมต่อกันแล้วล่ะก็ ฉันจะทำอะไรได้บ้างนะ วังวนที่ใหญ่โตกำลังดูดกลืนพวกเราลงไป การต่อสู้ของพวกเรา มันยังไม่จบสิ้นลง
愛してねもっと愛してねもっと愛してよね。初めて眠れなかった。今すぐに会いたい。抱きしめられたぬくもりがずっとずっと消えなくて、あの日始まった恋、今でも変わらない。二人だけのこの時をただ大切にしたいから。愛してねもっともっと愛してねもっともっと愛してよねもっと私だけを見て。愛してねもっと愛してねもっと愛してよねもっともっとただあなたが好き。
การต่อสู้ของแต่ละคน ต่างก็มีความคิดที่ต่างกันออกไป และเชื้อเชิญไปสู่ความมืดในอดีต เทนโจเทนเกตตอนต่อไปตอนเนตรมังกรท่านโซอิจิโร่ดูเหมือนว่าฉันจะเพี้ยนไปแล้วล่ะค่ะ